ขอสวยๆเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียว ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์และในอนาคตอันสั้น FC ฮะก็จะเป็นทางช่องซื้อและขายเหรียญกษาปณ์กันเลยทีเดียว FC ฮะ ขอสวยๆฮะเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียว สำหรับ FC หรือว่านักสะสมท่านใดนะฮะที่มีเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 9 รูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าใครมีนะฮะตรงตามที่ ช่องพรชัยประกาศรับซื้อไปนะฮะ รับซื้อให้ราคาสูงสุดขอสวยๆเลย FC ฮะให้ราคาถึงเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียว FC ก่อนเข้า ดูเหรียญที่มีราคาสูงถึง 1,200 บาทนั้น FC ฝากสักนิดหนึ่งนะฮะ กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ครับ FC กดติดตามช่องของพรชัยไว้นะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปที่ช่องของพรชัยนั้นจะนำมาเผยแพร่ให้ FC ได้รู้ว่าช่องของพรชัยรับซื้อเหรียญอะไรเหรียญแบบไหนเหรียญไหนขายได้ราคาถูกเหรียญไหนขายได้ราคาแพงนะเนาะโอเคเนาะ สำหรับนักสะสมท่านใดนะฮะ ที่มีเหรียญ10 บาท2สีพระเศียรเล็กเป็น10 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะฮะ พลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะก่อนนำไปใช้จ่ายนะให้ FC ดูแค่ด้านหลังนะฮะ ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2531 นะฮะดูแค่ปีพ.ศ. เท่านั้น ถ้าเป็นสภาพใหม่สวยงามวิ่งวิ่งเลยนะฮะนะสวยงามวิ่งวิ่งเลย รับซื้อถึงเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียวแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วต้องดูตามสภาพฮะแต่ถ้าผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์อยู่ FC ฮะนะเหรียญสมบูรณ์อยู่เนี่ย ก็เริ่มกันที่เหรียญละ500 บาทเหมือนกันนะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์เริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาท แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะสวยวิ่งวิ่งเลยนะฮะ นะสวยวิ่งวิ่งผิวเดิมจัดๆเลยสาดผิวไฟนะสาดผิวไฟทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย รับซื้อจริงฮะ 1,200 บาทกันเลยทีเดียวใครมีติดต่อมานะใครมีติดต่อมาช่องพรชัยรับซื้อจริง เปิดกล่องรับซื้อ เหรียญ FC ส่งมาขาย FC คลิปนี้ได้กัน2เด้งเลยนะฮะเด้งแรกประกาศรับซื้อได้ความรู้ล้วนๆ FC ฮะประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 ไปแล้วเด้งที่1ใช่ไหมฮะ งั้น FC ฮะ ดูเด้งที่2กันเลยนะฮะเด้งที่2ฮะจะเป็น เดี๋ยวพรชัยพา FC เนี่ยนะมาเปิดกล่องนะมาเปิดกล่องซึ่งภายในบรรจุเหรียญโอ้โห FC เหรียญอะไรกันเนี่ยฮะ2 กิโลครึ่งกว่าๆเลยเห็นไหมฮะ2 กิโลครึ่งกว่าๆเลย อ่ะ สวัสดีครับเจ้าของกล่องฮะคุณกรณ์คุณณัฐพลใช่ไหมเอ่ยหรือว่าคุณกรณ์นะฮะก็เป็น FC แถวโน้นเลยถนนกาญจนาภิเษกนะฮะอำเภอบางใหญ่จังหวัด นนทบุรีส่งเหรียญมาขายโอเคเนาะกล่องนี้ก็โอ้โหค่อนข้างจะหนักกันเลยทีเดียว FC ฮะนะมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกันเนาะเด้งที่2นะมาดูเด้งที่2กันเพื่อ FC จะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมใช่ไหมประมาณนั้นแหละนะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไป FC เนาะมาดูซิว่าเหรียญในกล่องเป็นเหรียญอะไรเป็นเหรียญอะไรลองเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไป เดี๋ยวนักสะสมท่านใดที่ มีเหรียญนะฮะมีเหรียญตรงตามที่ช่องพรชัยประกาศรับซื้อไปนะฮะก็ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะดูช่องทางการติดต่อ FC ดูตรงนี้นะฮะ ให้ FC เพิ่ม ID Line ฮะเห็นไหมฮะไลน์ตัวเขียวเนี่ย ID Line ก็คือ 0984095244 ให้ FC เพิ่ม ID Line นะเพิ่ม ID Line แล้วให้ FC ถ่ายรูปเหรียญของท่าน นะถ่ายรูปเหรียญของท่านส่งให้แอดมินประเมินราคารายละเอียดไปคุยกับแอดมินเอานะไลน์นี้เพิ่ม ID Line เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมีแอดมินเนี่ยคอยประเมินให้ราคาของท่านไปเหรียญที่ท่านส่งมา ต้องส่งยังไงยังไงเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอานะฮะหลักๆให้ท่านเพิ่ม ID Line ก่อน 0984095244 โอเคเนาะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราดูเหรียญกันเลยอ่ะอันนี้จะเป็นใบรายการที่เขาเขียนมาแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารเขาประมาณนี้แหละ FC เขาจะเขียนหมายเลขบัญชีธนาคารเขาเบอร์โทรศัพท์อะไรติดต่อง่ายเพราะว่าเดี๋ยวเราตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ย FC เดี๋ยวเราก็จะโอนเงิน ค่าเหรียญเนี่ยเข้าบัญชีธนาคารของท่านฉะนั้นใครที่พูดคุยกับแอดมินแล้วนะฮะนะบรรจุเหรียญของท่านพร้อมที่จะส่งมาถึงช่องของป่านะฮะก่อนผนึกกล่องให้ FC เขียนนะใบหมายเลขบัญชีธนาคาร แนบมาในกล่องด้วยเหมือนนักสะสมท่านนี้อ่ะ FC เดี๋ยวดึงไปนิดนึง นะนี่คือเหรียญที่นักสะสมอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีส่งมาขายอ่ะก็ได้กันมากี่ชุดเนี่ย FC ได้กันมา1ห่อ2ห่อ3ห่อ4ห่อ5ห่อได้กันมา6ห่อ FC ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเป็นเหรียญอะไรโอเคเนาะ มาเดี๋ยวเราเปิดและเทกองกันตรงนี้เลย FC ต้องใช้คัตเตอร์ช่วยนะ มาดูชิ้นแรก FC มาดูชิ้นแรกกันว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเนี่ยชิ้นแรกเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยดูซิ อ่ะชิ้นแรกถูกเปิดมาแล้ว FC ฮะขายได้ไหม ราคาแพงไหมเดี๋ยวช่องพรชัยจะให้ราคา เบ็ดเสร็จไปเลยนะก็ต้องบอกว่าเหรียญไหนราคาถูกช่องพรชัยก็จะให้ราคาตามนั้นไปนะจะไม่ปิดบังโอเคเนาะตรงนี้ FC จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญ5บาทที่ระลึกนะฮะเป็นเหรียญ5บาทที่ระลึกโอเคเนาะเหรียญ5บาทที่ระลึกผลิตออกมาทั้งหมด FC ประมาณ17วาระนะฮะประมาณ17วาระ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า FC เหรียญ5บาทที่ลึกเนี่ยถ้าเป็นวาระย่อยๆนะฮะถ้าเป็นวาระย่อยๆนี่ก็ซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญไม่มาก นะฮะ ท้องตลาดเขาก็ซื้อกันแบบนี้แหละนะซื้อขายราคาเกินหน้าเหรียญไม่มาก ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นหากันเกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่เองนะอย่างเหรียญ5บาทใช่ไหมหน้าเหรียญ5บาทก็อาจจะเล่นกันในราคา8บาท9บาท10บาทนะฮะประมาณนี้แหละซื้อขายเกินหน้าเหรียญก็ประมาณนี้ถ้าเป็นวาระเด็ดๆก็เขามีนะวาระเด็ดในชุดของเขานะก็อาจจะได้หลายสิบนะบางวาระอาจจะเป็นหลักร้อย นะโอเคเนาะ5บาทที่ประเดี๋ยว คือคำว่าเหรียญที่ลึก FC ฮะแต่ละชนิดราคาเนี่ยเขาจะมีเหรียญเด็ดอยู่ในชุดของเขาเหรียญหายากอยู่ในชุดของเขาไม่ว่าจะเป็น1บาท2บาท5บาท10บาท20บาท50บาทก็แล้วแต่ฉะนั้นแต่ละชนิดราคาฮะราคาแต่ละวาระเนี่ย ไม่เหมือนกัน บางวาระราคาถูกบางวาระราคาแพงฉะนั้นนะฮะถ้าเป็นวาระย่อยๆไม่ผ่านการใช้เนี่ยนะฮะหน้าเหรียญ5บาทก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ9บาท10บาท นะบางเวลาต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำนะ โอเคเนาะใครมีติดต่อมานะอ่ะใครมี5บาทที่ติดต่อมานะช่องของ พรชัยรับซื้อหลังจากนั้นชิ้นนี้มาดูนะสงสัยจะเป็นที่ระลึกกันล้วนๆเลย FC อันนี้ละ FC อ๋ออันนี้จะเป็น10บาทที่ระลึกนะฮะ10บาทที่ระลึกวาระต่างๆประมาณนี้เลยเนาะถามว่า10บาทที่ระลึกสีเดียวขนาดใหญ่รับซื้อไหม FC รับนะฮะรับซื้อนะ รับซื้อ ใครมีติดต่อมานะฮะนะ10บาทที่ระลึกเนี่ย FC ฮะเดี๋ยว มีกี่เหรียญเนี่ยนะติดต่อกับแอดมินเอาเพราะว่าถ้าอย่างคือเขาผลิตมาทั้งหมดเนี่ย47วาระนะฮะ47วาระ ก็จะเป็นวาระย่อยก็มีวาระเด็ดก็มีที่พรชัยแจ้งไปตอนต้นคลิปนะฮะนะหน้าเหรียญ10บาท FC ฮะนะก็ซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ15ถึงระดับเกือบ20บาทหรือ15ถึง18บาทประมาณนี้แหละนะราคาจริงๆได้ไปคุยกับแอดมินเอานะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพรชัยจะมาทำราคารับซื้อที่แม่นยำให้นะฮะแต่ที่แน่ๆหน้าเหรียญ10บาทนะฮะเป็นวาระย่อยๆนี่ก็ซื้อกันราวๆสัก 15-16 บาท นะฮะบางเวลาถึง18บาท ไปคุยกับแอดมินเอานะแต่ถ้า10 บาทที่ระลึกและเป็นวาระเด็ดนะ FC โอ้โหก็ว่ากันที่หลักร้อยหลายๆร้อยก็มีหลายๆสิบก็มีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะก็เดี๋ยวใครมี10 บาทที่ลึกเนี่ยส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินเอา รับซื้อนะ10 บาทที่ระลึกสีเดียวอันนี้ย้ำว่าเป็นสีเดียวนะ FC นะเป็นสีเดียวนะโอเคเนาะอ่ะประมาณเนี้ย งั้นดึงตัวนี้ออกมา FC เหรียญไหนที่เปิดแล้วใช่ไหมใส่ถุงเข้าวางไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยว FC จะได้ดูด้วยให้ FC ได้เห็นทางบ้านกันทางบ้านได้เห็นกันโอเคเนาะ หน้าจอจะพอไหมเอ่ย FC หลังจากนั้นมาดูกันต่อนะมาดูกันต่อจะไปเร็วเลยเนาะเพราะเหรียญค่อนข้างหลายเหรียญใช่ไหม นักสะสมท่านนี้เขาเก็บเหรียญค่อนข้างจะมากมายเลยเนี่ยอ่ะมาดูชิ้นต่อมาฮะ ชิ้นต่อมา FC เป็นเหรียญอะไรเนี่ยตรงนี้จะเป็น1 บาทที่ลึกนะน่าจะเป็น1 บาทที่ลึกเดี๋ยวดูก่อนเนาะครับ FC มาเปิดกัน FC ชิ้นนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย อันนี้จะเป็นเหรียญ1 บาทที่ลึกนะฮะ1 บาทที่ระลึก ถามว่าช่องพรชัยรับซื้อไหม รับซื้อ FC ฮะ1 บาทที่ลึกนะถ้าพูดถึงจริงๆนะฮะเขาจะผลิตออกมาเนี่ยมี16 วาระนะฮะ ครบชุดของเขามีอยู่16 วาระ รับซื้อไหม FC รับซื้อทุกวาระเลยนะ รับซื้อทุกวาระเลยนี่วางไว้ตรงนี้ปุ๊บนะแล้วตรงนี้ก็ใช่นะดูคลิปนี้คุ้มเลยนะ FC ฮะดูคลิปนี้คุ้มเลยนะอ่ะ นี่ก็อีกวาระหนึ่งเนี่ย FC นะใครมีติดต่อมานะฮะใครมีติดต่อมาสำหรับเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะฮะนะรับซื้อกันทุกวาระเลยถ้าเป็นวาระย่อยๆนะฮะหน้าเหรียญ1 บาทใช่ไหมถ้าเป็นวาระย่อยๆเนี่ยก็ซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ4 บาท 5 บาท แต่ถ้าเป็นวาระเด็ดๆนะฮะ ก็ว่ากันที่หลัก10ถึงหลายๆสิบนะฮะเราแยกสภาพผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานด้วยเราตรวจสอบนะฮะถ้าเป็นวาระเด็ดก็ได้หลัก10ถึงหลายสิบถ้าเป็นวาระย่อยก็ซื้อกันยังไม่แพง FC ประมาณเหรียญละ4 บาท 5 บาท นะนี่คือราคาที่แท้จริงแล้วก็ราคาความเป็นธรรมตามท้องตลาดเหรียญอยู่แล้ว FC ไม่ต้องกังวลนะฮะนะใครมีติดต่อมานะฮะเหรียญ1 บาทที่ระลึกรับซื้อทั้งหมดเลยโอเคเนาะอ่ะสงสัยพื้นที่จะไม่พอนะพื้นที่จะไม่พอเดี๋ยวพรชัยจะดึงเหรียญไปวางไว้นอกจอด้วยนะเพราะขาตั้งกล้องค่อนข้างจะต่ำนะตรงนี้เป็นอะไรกันเอ่ย <laughs> FC แป๊บหนึ่งนะอ่ะอันนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์แล้วก็เหรียญ1 บาท50 สตางค์ FC ฮะนะ ใครหลายคนก็บอกว่าทำไมรับซื้อถูกกันจังช่องพรชัยช่องประปาใช่ไหม FC ฮะนะเดี๋ยวอันนี้รู้ให้หมดเนาะอันนี้เป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2505นะหลังตาแผ่นดิน ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะ ผ่านการใช้งานแล้วรับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ4 บาทขอผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์แบบนี้นะขอบไม่บิ่นจนเกินไปกลางเหรียญไม่มีแผลเป็นนะขอแบบเนี้ยรับซื้อกันเหรียญละ4 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ FC ฮะนะเดี๋ยวยังไงก็อยู่ที่ประมาณ10 บาท15 บาทไม่ผ่านการใช้งานสวยเลยเดี๋ยวปาพรชัยมาเพิ่มราคารับซื้อให้เดี๋ยวนำ เหรียญตัวอย่างมาทำอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะแต่ที่แน่ๆผ่านการใช้งานฮะ4 บาทรับซื้อถ้าไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็10 ถึง 15 บาทไปก่อนโอเคเนาะ หรือใครที่มีเหรียญ50 สตางค์นะฮะ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 อันนี้เขาผลิตเยอะเคยทำคลิปช็อตไปดูบ้างแล้วล่ะนะฮะ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500นะฮะจำนวนการผลิตประมาณสักเท่าไหร่400 กว่าล้านหรือ600นี่แหละเยอะมากเลยนะฮะ แต่ช่องพรชัยช่วยรับซื้ออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วหรือไม่ผ่านนะฮะ นะจำนวนการผลิตเยอะ FC ราคาก็จะถูกเท่าๆหน้าเหรียญเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยนะฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วฮะ รับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละ1 บาทแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็น่าจะได้เหรียญละ 4-5 บาททำไมราคาถึงไม่แพง FC เขาผลิตเยอะนะหลายร้อยล้านเหรียญนะผ่านการใช้งานไม่สนิมดำไม่สนิมแดงไม่สนิมเขียวนะฮะ เหรียญละ1 บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ 4-5 บาทนะราคาจะอยู่ประมาณนี้ FC ต้อง ยังไงดี FC ต้องดูว่าอย่างช่องพรชัยเนี่ยรับซื้อเหรียญหลากหลายให้แล้วก็ซื้อจริงด้วยนะซื้อจริงด้วยนะซื้อตามที่นักสะสมส่งมาแล้วก็จะประกาศให้รู้กันเลยนะว่าเหรียญไหนเขาผลิตหลายร้อยล้านเหรียญเราก็ซื้อเกินหน้าเหรียญได้เล็กน้อยนะบางเวลาเนี่ยอาจหยุดการรับซื้อด้วยซ้ำนะโอเคเนาะอ่ะมาดูชิ้นต่อมา FC ฮะนะนี่เดี๋ยวพรชัยจะดันไปชิ้นต่อมานี่เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย นักสะสมท่านนี้เขาเคยส่งเหรียญนะส่งเหรียญมาขายกับช่องของ ทางช่องพรชัยแล้วก็ช่องเดิมช่องประปาด้วยโอเคเนาะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก20 บาทที่ FC ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยมี72 วาระ ถ้าเป็นวาระย่อยๆราคาจะยังไม่แพงนะฮะซื้อเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ20 บาทที่ถ้าเป็นวาระเด็ดๆราคาก็สูงอยู่นะว่ากันที่หลักร้อยก็มีสูงกว่าหลักร้อยเป็น200 300 400ก็มีนะฮะนะแต่ว่าไม่มีตัวอย่างไม่ดูเอาง่ายว่าใครมีเหรียญ20 บาทที่ลึกนะฮะ72 วาระเลยไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อทั้งหมด รับซื้อทุกวาระโอเคเนาะอ่ะจะวางไว้แอนหลังจากนั้น FC เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดูชิ้นต่อไปเลยเนาะโอ้โห FC ฮะได้เหรียญทิกมากันค่อนข้างเยอะเลยแอนดูซิ นะชิ้นนี้เป็นอะไรเนี่ย ชิ้นนี้เป็นอะไรเนี่ยมาดูกันซิ มาดูกันสิ แอน แอน ฮึบโอ้โห FC ฮะตรงนี้ เราไม่ต้องเปิดหรอกเนาะดูอย่างนี้ก็ได้นะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกนะ FC นะจะเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกวาระต่างๆนะอ่ะปอปาจะเปิดแค่ตรงนี้แต่ว่าจะไม่เปิดซองเนาะ FC น่าจะพอรู้จักกันอยู่นะฮะ สำหรับเหรียญ2บาทที่ระลึกนะอ่ะเปิดทุกชิ้นก่อนเนาะ ก็ไม่อยากจะทำคลิปวิดีโอยาวจนเกินไปนะ นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญหากต้องการติดต่อส่งขายเนี่ยเพิ่ม ID Line นะฮะนะเพิ่ม ID Line 0984095244 ติดต่อแอดมินช่องของพรชัยได้เลย FC ฮะตรงนี้นะฮะจะเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกนะฮะเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึก เนี่ยวาระต่างๆนะใครมีติดต่อมานะฮะนะเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกวาระต่างๆนะถามว่ารับซื้อราคาเท่าไหร่ FC 2บาทที่ระลึกนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาเขาเกินหน้าเหรียญไม่มาก นะฮะ หน้าเหรียญ2บาทแล้วใช่ไหมไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะนะเพราะเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญถูกสร้างมาให้คำว่าที่ระลึกนะฮะนะสร้างมาให้ประชาชนชาวไทยเราเนี่ยเก็บเป็นที่ระลึกนะฮะแต่ละวาระนี้ก็เลยมีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะโอเคเนาะอ่ะรับซื้อทุกวาระเลยนะฮะเหรียญ2บาทที่ใครมีติดต่อมานะ เนาะให้ดูแค่นี้ FC น่าจะรู้จักอยู่2บาทที่ลึกใช่ไหมใครมีติดต่อมานะช่องของพรชัยรับซื้อทุกวาระเลยย้ำนะไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็ย้ำว่าเหรียญ2บาทที่ลึก FC ต้องส่งจำนวนมากจึงจะคุ้มค่าจัดส่งเห็น FC ท่านนี้ไหมเขารู้ว่าเหรียญคำว่าเหรียญที่ลึกนะ FC หน้าเหรียญต่างๆเนี่ยราคาเขาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเขาก็เลยส่งจำนวนมากแบบนี้มาไม่ว่าจะเป็น2บาท1บาท5บาทแล้วก็10บาทที่ลึกใช่ไหมนั่นแหละนะเขาจะส่งจำนวนมากคือเขาเรียนรู้มาแล้วนะฮะเขาศึกษามาแล้วว่าเหรียญตรงเนี้ยเป็นเหรียญที่ลึกนะฮะที่ ไม่ว่าจะเป็นทางกองกษาปณ์นะเขาผลิตออกมาให้เป็นเหรียญที่ระลึก นะให้ประชาชนได้เก็บสะสมกันฉะนั้นแต่ละวาระเนี่ยค่อนข้างจะมีจำนวนการผลิตเยอะราคาก็เลยมีการซื้อขายที่ไม่เกินหน้าเหรียญมากนัก โอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดท้ายเอฟเดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันว่าจะเป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวพรชัยเปิดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพรชัยเปิดนิดนึงนะโอเค อึ๊บ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยมาดูสิ แอน FC ชิ้นสุดท้ายนะจะเป็นเหรียญ10 บาท2สี นะอันนี้จะเป็น10 บาท2สีงงไหม FC นะฮะพอเหรียญ10 บาทที่ระลึกรัชกาลที่9เนี่ยนะจะมีทั้งเหรียญ10 บาท2สีแล้วก็10 บาทขนาดใหญ่สีเดียว โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้นะฮะใครที่มีเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกสมัยรัชกาลที่9นั่นนะ ก็ รับซื้อหมดทุกวาระเลยนะฮะรับซื้อกันทุกวาระเลยใครมีติดต่อมานะฮะสำหรับ10 บาท2สีที่ระลึก นะฮะรับซื้อกันทุกวาระเลย โอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะช่องของพรชัยรับซื้อทั้งหมดเลยนะ10 บาท2สีที่ระลึกสมัยรัชกาลที่9สภาพ FC ฮะ ต้องไม่ผ่านการใช้สมบูรณ์แบบนี้นะฮะ ถ้าติดสนิมแดงสนิมเขียวแล้วเนี่ยนะฮะทางเราอาจตัดราคาลงอีกเพราะว่า FC ต้องเป็นเหรียญที่สมบูรณ์จริงๆนะฮะนักสะสมที่รับต่อจากช่องของป๋าเนี่ยเขาถึงจะ ต้องการเก็บสะสมนะถ้าอย่างเหรียญผ่านการใช้งานแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็เก็บเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ยังไงดี FC ฮะต้องขาย ใกล้ๆหน้าเหรียญจัดเลย พูดไปแล้วนะฮะ10 บาท2สีทึกไม่ผ่านการใช้งานช่องพรชัยรับซื้อทุกวาระเลย แต่ละวาระก็ FC ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะฮะถ้าอย่างวาระเด็กก็อีกราคาหนึ่งนะถ้าเป็นวาระย่อยนี่เกินหน้าเหรียญน้อยมากเลยเอางี้นะฮะ ใครมีวาระไหนก็แล้วแต่นะฮะ ทุกชนิดราคาตรงนี้นะสิทุกชนิดราคาตรงนี้เลยนะใครที่มีนะคลิปนี้เป็นเหรียญที่ระลึกล้วนๆเลยใช่ไหม นะใครมี1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาทหรือว่า10 บาท2 4ที่ลึกนะฮะ ที่เกริ่นให้ฟังเนี่ยรับซื้อกันทั้งหมดเลยนะย้ำไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อกันทั้งหมดเลย นะแจ้งไปแล้วนะฮะหลักๆราคาเกินหน้าเหรียญไม่มาก FC เขียนว่านักสะสมท่านเนี่ยนะ เขาส่งมาจำนวนมาก นะเขาก็เลยได้กำไรไปนะฮะได้กำไรไปประมาณนี้นะถ้าใครมีเหรียญ2เหรียญก็จะไม่คุ้มค่าจัดส่งสำหรับเหรียญที่ลึกนะฮะนะ ฉะนั้นก็ ลองไปเช็คเหรียญของท่านดีใช่ว่ามีชนิดราคาเท่าไหร่รวบรวมเหมือนนักสะสมท่านเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น1 บาทเอ่ย2 บาทที่ลึกเอ่ยนะ10 บาท5 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้นะ FC สังเกตเห็นว่าเขาส่งมาจำนวนมากนะเพราะเขารู้ว่าเหรียญตรงนี้ไม่ใช่เหรียญ เด็ดผลิตน้อยหายากนะโอเคเนาะอย่างเงี้ยที่ลึกต้องส่งกันจำนวนเยอะ นะถึงจะคุ้มค่าจะส่งแล้วก็ได้กำไรจากช่องของพรชัยนะจะแตกต่างจากเหรียญได้รับความนิยมผลิตน้อยนะอย่างเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531ใช่ไหมอย่างเงี้ยส่งเหรียญเดียวก็คุ้มค่าจะส่งนะเพราะว่าเขาผลิตออกมาน้อยนะอย่างเริ่มต้นก็เหรียญละ500แล้วใช่ไหม นะส่งมาเหรียญเดียวผ่านการใช้งานก็อย่างน้อยนะหักค่าจัดส่งแล้วท่านก็ยังเหลือหลายร้อยแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย FC ฮะ นะเหลือกันเป็นพันเลย FC ต้องแยกแยะให้ถูกนะกับเหรียญที่ผลิตน้อยหายาก นะ ถึงรับซื้อแต่ต้องดูด้วยนะช่องพรชัยรับซื้อแต่ FC ก็ต้องดูด้วยว่าบางเหรียญนะส่งมาเพียงเหรียญเดียวถ้าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะฮะก็คุ้มค่าจะส่ง แต่ถ้าเป็นเหรียญ ผลิตมากหาง่ายนะไม่ว่าจะเป็นหมุนเวียนหรือว่าเหรียญที่ระลึกจำเป็นต้องส่งจำนวนมากๆศึกษาก่อนสะสม FC ฮะจะได้ไม่เสียโอกาสเนาะอ่ะคลิปนี้ FC เดี๋ยวใครที่ ดู ID Line ไม่ทันช่องทางการติดต่อนะฮะให้ FC ดู ID Line ครั้งหนึ่งแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้หรือไม่ก็จดไว้นะ FC เพิ่ม ID Line ฮะ 0984095244 จะมีแอดมินนะเป็นผู้หญิงคอย พูดคุยทางด้านโทรศัพท์ไลน์กับท่าน แล้วก็ส่งรูปเหรียญไปให้แอดมินนะ ถ้าท่านตกลงกับแอดมินได้นะเดี๋ยวแอดมินเขาให้ที่อยู่นะท่านก็ส่งเหรียญของท่านมาตามที่อยู่ที่แอดมินให้ไปถึงช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญโอเคเนาะ ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะที่ส่งเหรียญทึกมาหลากหลายพอสมควร แล้วก็ขอบคุณ FC ทางบ้านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากสักนิดหนึ่งก่อนจากกันไปนะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะต้องบอกก่อนเลยว่าช่องของพรชัย FC ฮะรับซื้อเหรียญที่ ต้องบอกเลยนะผลิตมากหาง่าย พบเจอกันได้ง่าย ช่องของพรชัยก็ยังช่วยรับซื้อกันอยู่นะก็เข้ามาศึกษาราคาเหรียญจริงๆด้วย FC นะจะได้ไม่ต้องโดนหลอกเอาไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ